ทำไมยาสีฟันขายดีมาเท่าไหร่ไม่เคยพอขาย สองเก้าศูนย์ถ้าเป็นครูสมัยก่อนเนาะเอาตรงๆป๊าดใครจะซื้อใช้ นี่เดินเข้าไปสิบบาทก็ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้พูดเรื่องจริงนะ พูดจริงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีคนที่เป็นแบบครูสมัยก่อนเยอะ แต่คุณรู้ไหมว่าสองเก้าศูนย์นี่ต้องมหาเศรษฐีใช้เลยนะ นะเธอไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าทำไมเขาซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำแล้วทำไมเขาซื้อทีละเป็นห้าสิบหลอดร้อยหลอดเอาไปใช้เอง หนึ่งเราไม่ใช่แป้ง เราไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาใส่แป้งลงไปอะค่ะเราไม่ได้ใช้แป้งนะคะ เราเป็นสมุนไพรแท้แท้แท้และก็แท้อ่ะหลายคนบอกว่า เอาไปใช้ปุ๊บมาแจ้งผลลัพธ์เลยภายในสามเดือนแรก หินปูนหลุด ฟันที่เคยปวดไม่ปวดอีกเลย ฟันที่เคยเหลืองตอนนี้ ขาว ฟันที่ปากที่เคยมีกลิ่นสามีนอนหันหลังให้ตลอดทุกวันนี้สามีกระชากหัว แล้วก็หันหน้ามาหาผม นอนหันหน้ามาทางนี้แหละอย่างเงี้ย ทุกคนมันมีผลลัพธ์เบอร์ไหน